เจ้าสบายดีมาพบกับสาวน้ำหวานให้โชคดี channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนมื้อนี้สาวน้ำหวานก็ได้มาบ้านโคกน้อยหรือบ้านโคกกลางเนาะทุกคนในมาเบิ่งบรรยากาศ มามีเวียกน้อยหนึ่งเนาะทุกคนก็เลยมาแวะเบิ่งบ่เคยมาจ้าเทื่อบ้านโคกบ้านโคกเนาะได้ยินแต่เขาเว้าเนาะก็เลยมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ บ้านโคกน้อยเนาะทุกคนแต่บ้านโคกใหญ่จะอีกหมองหนึ่งเนาะทุกคนจะไปอีกทางหนึ่งอันนี้สาวน้ำหวานมาบ้านโคกน้อยเนาะทุกคนเดี๋ยวสาวน้ำหวานสิพามาชมบรรยากาศนำกันเนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์สาวน้ำหวานได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะทุกคนขอบใจหลายๆที่ติดตามสาวน้ำหวานเนาะไปเบิ่งกันเลยนี่เนาะทุกคนอันนี้ก็ขึ้นไปทางเทิงเพิ่นก็สิมีแต่เฮือนก่อเฮือนเวลาแบบ แบบว่าเฮือนกำลังปลูกใหม่เนาะทุกคนกำลังปลูกใหม่สร้างใหม่นี่หลายเนาะทุกคนสาวน้ำหวานที่ย่างกายมานะคะเห็นหลายหลังเนาะทุกคนแต่ว่าส่วนหลายก็แบบบ่อยากมีคนอยู่เนาะทุกคน นี่อันนี้ก็นี่กำลังขึ้นนี่ มีแต่เฮือนขึ้นใหม่เนาะทุกคนมีแต่เฮือนหลังเวลาเฮือนชั้นเดียวเนาะหลายขนาดเลยสาวน้ำหวานย่างมาทางน่ะสาวน้ำหวานสิพาชมบรรยากาศบ้านโคกสบายดีบ้านโคกฝากติดตามเด้อไปเห็นคลิปนี้สาวน้ำหวานเนาะมาลินมายามบ้านโคกน้อยเนาะทุกคนก็ขอบใจทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะทุกคนที่ติดตามสาวน้ำหวานขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำหวานเนาะกดซับสไครบ์ให้สาวน้ำหวานเด้อเด้อเดี๋ยวสาวน้ำหวานสิพาชมต่อเนาะ
โอเคเนาะทุกคน สาวน้ำหวานก็สิพาย่างเลาะเบิ่งสองข้างทางเนาะ อันนี้มันสิเป็นห้อมเนาะ เป็นซอยทางน้อยๆเนาะทุกคน มาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งเฮือนเบิ่งซานก็สวยงามเนาะทุกคนยังเป็นธรรมชาติดีอยู่เนาะทุกคน บ้านเฮือนช่องก็เป็นแบบว่าทรงคล้ายๆอันเดียวกันเนาะทุกคนเวลาเขาก่อเฮือนก็แบบสไตล์แบบเดียวกันเนาะสิมาแปลกอยู่เฮือนหลังนี้เนาะทุกคนอ่าเป็นแบบทรงไทย บันไดก็บันไดโค้งๆเนาะทุกคน เห็นบ่ทุกคน เสาข้างหน้าก็เป็นแบบไม้แบบว่า ตัดมาแล้วมาตั้งใส่เลยเนาะทุกคน เพิ่นตกแต่งแบบแปลกหูแปลกตาเนาะทุกคน ก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เรือนหลังนี้สิแปลก แปลกอัน แปลกหูแปลกตากว่าหมู่เนาะทุกคน สาวน้ำหวานก็สิพาเลาะไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ก็สิอาจลายหูลายตาแหน่เด้อทุกคน ก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะทุกคนเนาะ อาจจะลายหูลายตาเพราะสาวน้ำหวานก็จับกล้องและย่างไปแล้วก็ระวังแน่เนาะ ย้านตกขี้ตม พากันย่างเลาะเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่ๆบ้านเรือนช่องเขาก็สองชั้นแหน่หรือว่าเป็นชั้นเดียวเนาะทุกคนเนาะ สาวน้ำหวานก็พาเลาะเบิ่งบ้านโคกน้อยเนาะทุกคน มาเบิ่งบรรยากาศ บ้านเพิ่นก็ติดทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะ อยู่แคมกับทุ่งไร่ทุ่งนาเลย สะดวกสบายเนาะทุกคน ทางก็อาจจะฝนตกเนาะ เปื้อนแน่เนาะทุกคนเนาะ ยังเปื้อนแน่ สาวน้ำหวานสิพาเลาะไปเรื่อยๆเนาะทุกคน สาวน้ำหวานก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะทุกคน มือกลองก็ยังส่ายอยู่เนาะ <laughs> ถ่ายให้เพื่อ เอฟ ซี ที่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะทุกคนอยากเห็นวิถีชีวิตของคนลาวเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศว่าอยู่แบบใดเรือนซานบ้านช่องเป็นจั่งใดเนาะทุกคน ก็มาชมไปพร้อมๆกับสาวน้ำหวานเลยเด้อ สาวน้ำหวานสิพาชมบ้านโคกน้อยเนาะจ้ามื้อนี้ เฮาก็ย่างขึ้นมาฮอดทางเทิงแล้วเนาะทุกคน นี่มาเบิ่งบรรยากาศ มาฮอดเรือนเอื้อย เอื้อย เอื้อยสะอาดเนาะทุกคน เพิ่นพาทัวร์พาเลาะหมู่บ้านโคกน้อยเนาะ เพิ่นพาทัวร์ อันนี้ก็เป็นเรือนเพิ่นเนาะทุกคน เพิ่นพามา
ได้คุณเนาะโอ้ย
เออขอเห็ดไป
แม่ก็ไปก็บ่ได้ไปหาใช่เจ้า จ้างเนาะ จ้าง
เอามาเพิ่มอีกกัน
เจ้าเนาะบ่บ่น่ะ
ลืมมันมื้อนะมันติดกันแต่ลืมเอาออกมาแล้ว นี่เด้อลืมให้เจ้า แบบพยายามนี่ตัวนี้
ขายาวบ่
เออขายาว
ขอบใจขอบใจ
เดียว
ขายาวนะของ
แต่ว่าวัยรุ่น วัยรุ่นอ่ารุ่นรุ่นรุ่นอันติว รุ่นน้อย
ไม่ก็จะได้ทำ ตัวไหน
แคปผูกมาแล้วแคปหูมา อืม ผูกเอาเลยว่ะรถ
ทรงหรือเสื้อ
โอเคเนาะทุกคนหลังจากที่ว่าเพิ่นพาแวะเฮือนเพิ่นแวะกินน้ำกินในเบิ่ง เสื้อผ้าหน้าแพรแล้วเราก็ได้เดินทางต่อเนาะทุกคนเนาะ เราก็เตรียมกลับบ้านแล้วกลับเซโนเราเองกลับเซโนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ สาวน้ำหวานก็ถ่ายบรรยากาศสองข้างทางให้เบิ่งเนาะทุกคนว่า เป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ เราก็มาฮอด วัดแล้วเนาะทุกคน สาธุขอปกปักรักษาคุ้มครองเด้อให้ เอฟ ซี ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะทุกคน อันนี้ก็ วัดบ้านโคกเนาะทุกคน สาวน้ำหวานก็บ่ได้อ่านป้ายเนาะว่าอันเพราะว่าสาวน้ำหวานออกตอนมาก็บ่ได้ถ่าย บ่ได้เบิ่งหั้นนะว่าชื่อวัดอิหยังเนาะทุกคน สาวน้ำหวานก็เลยว่าวัดบ้านโคก พอเราได้กายวัดมาเนาะเพิ่นก็ได้เทพื้น ถนนลาดยางเนาะทุกคนตั้งแต่หน้าวัดพี้แหละจนฮอดพี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ก็ขี่รถก็สะดวกสบายแน่เนาะทุกคนพอวิดจากถนนลาดยางเราก็มาลุยถนน แดงกันต่อเนาะทุกคนฝนตกเนาะมันก็สิ เปื้อนแน่เนาะทุกคนถ้าฝนบ่ตกก็บ่ปานใดก็เที่ยวสะดวกสบายอยู่เนาะถ้าเวลาฝนตกมันก็ลำบากเติบเนาะทุกคนเนาะ อืม เฮาวิดจากหม้องเปื้อนแห้งๆแล้วเนาะทุกคน เฮาก็มาเจอทุ่งไร่ทุ่งนาแบบหม้องนี้น่ะเป็นที่เพียงแบบสวยงามมากๆเลยเนาะทุกคน แบบวิวนี่ได้เลยเนาะ อันนี้มันก็หกโมงแล้วเนาะทุกคน ค่ำแล้วเนาะ สาวน้ำหวานออกจากบ้านโคกกะหกโมงเนาะ ผู้ดีสลัวสลัวเนาะ สาวน้ำหวานก็มุ่งหน้าออกถนนใหญ่พู้นแหละเนาะทุกคน กลับบ้านกลับช่องเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะทุกคน พาทุกคนมาเที่ยวบ้านโคกน้อยหรือว่าบ้านโคกกลางนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำหวานแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะทุกคน ขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้า บ๊ายบาย